สวัสดีน้องๆชั้นป .สอง ทุกคนนะครับ คุณครูวิทยาบุญและดีครับ คุณครูยังอยู่เนื้อหาบทที่ สาม นะครับ แต่วันนี้คุณครูจะรีวิวคือทบทวน ทบทวนเนื้อหาของ uh, what's this แล้วก็ what's that คือคุณครูเชื่อว่าน้องๆจำได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคุณครูต้องการที่จะทบทวนเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็เพื่อเพิ่มให้ให้น้องๆเกิดความเคยชินในการถามแล้วก็ตอบนะครับ It's Monday thirteen September twenty twenty-one วันนี้ครับวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โอเค เราเริ่มต้นที่ you see the picture เห็นรูปภาพไหมครับ um, it's like a the girl มาเป็นรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ but she's not a woman ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นผู้หญิงจริงๆนะครับ She's a doll. โอเค คำถามอยู่ตรงนี้นะครับ คำถามจะคำถามเนี่ยจะอยู่ที่ข้างล่างมุมล่างด้านซ้ายครับ คำถามนี้คือ what's that ก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ถาม what's that อะไรน่ะ หมายถึงว่าภาพนั้นน่ะเป็นภาพอะไร เด็กผู้หญิงกระโปรงฟ้าคนนี้บอกว่า it's a doll it's a doll it's a doll ถ้าพูดเร็วๆนะครับ เราจะบอกว่า it's a doll it's doll โอเค แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะพูดสั้นๆ แค่บอกว่าสิ่งนั้นคืออะไร ก็บอกว่าแค่ a doll ตุ๊กตาตัวหนึ่ง คือสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ครับ เป็นเป็นตุ๊กตา เป็นผู้หญิงก็จริง แต่เป็นตุ๊กตา ถือว่าเป็นสิ่งของ เป็นของเล่นนะครับ คำที่ใช้ตรงนี้คือ it it อันนี้คือ it ก็คือแปลว่ามัน เพราะเขาไม่ได้มีชีวิตจริงๆนะครับ หมายถึงว่าสิ่งนี้เป็นตุ๊กตาครับ โอเค อีกครั้งหนึ่ง what's that อะไรเนี่ย It's a doll ตุ๊กตาไง ตุ๊กตาตัวหนึ่งคำว่าหนึ่งตัวคือตัวนี้ครับ เออ ที่แสดงความเป็นหนึ่งนะครับ doll ก็คือตุ๊กตา โอเค ต่อไปเด็กผู้ชายถามต่อว่า what's that คือถามในระยะไกลนะครับ ภาพที่อยู่มุมบนด้านซ้ายเนี่ย เราจะถือว่าอยู่ในระยะไกลนะครับ What's that อะไรเนี่ย เด็กผู้หญิงก็บอกว่า It's a house It's a house It's a house It's a สะตัวนี้ก็คือว่าเวลาเราพูดเนี่ยตัว A เนี่ยจะขยับมาติดกับตัว S นะครับ มันก็เลยเป็นเสียงสะแล้วก็ house แต่ว่าถ้าเราจะตอบสั้นๆ แล้วก็ตอบแค่ว่า a house a house ก็คือตอบเฉพาะที่เป็นแถบสีเหลืองครับ ต่อไป ต่อไปครับ เป็นถือว่าเป็นผักนะครับ เป็น vegetable ถือว่าเป็นแบบเป็นประเภทผักคือ vegetable ผู้ชายถามว่า what's that อะไรเนี่ย ผู้หญิงก็บอกว่า it's a carrot it's a carrot นี่คือตอบเต็มประโยค แต่ว่าถ้าตอบสั้นๆ ก็ตอบเฉพาะในแถบสีเหลืองครับ a carrot a carrot carrot มีสองพยางค์นะครับ ต่อไปเด็กผู้ชายถามต่อ what's this ตอนนี้ภาพขยับมาอยู่ใกล้มือของเด็กผู้ชายนะครับ เขาบอกว่า what's this นี่คืออะไร นี่คืออะไร เด็กผู้หญิงก็บอกว่า it's a coconut it's a coconut อีกครั้งหนึงครับ it's coconut นี่คือตอบเต็มประโยค แล้วก็มีจุด full stop น้องๆ เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราตอบสั้นๆ ก็ตอบว่าเฉพาะแถบสีเหลืองก็คือ a coconut โอเค next one ต่อไป ภาพขยับไปอยู่ที่มุมซ้ายด้านบนนะครับ ถามในระยะไกล เด็กผู้ชายถามว่า what's that อะไรเนี่ย เด็กผู้หญิงก็บอกว่า it's a car รถยนต์ไง รถยนต์คันเดียวด้วย เพราะว่ามี A ครับ ถ้าน้องๆจะตอบสั้นๆ เราก็ตอบได้แค่คำว่า ยังไงครับ a car ใช่เฉพาะตอบตอบเฉพาะในแถบสีเหลืองนี้นะครับ ต่อไป โอเค ภาพขยับมาอยู่ที่ใกล้มือของเด็กผู้ชายครับ เด็กผู้ชายถามว่า what's this อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ผู้หญิงก็ว่า it's a mango it's a mango ตอบสั้นๆว่า a mango a mango มะม่วงไง มะม่วงมีลูกเดียวด้วย เพราะว่ามี a อยู่นำหน้า ต่อไปเป็นของเล่น ภาพขยับไปอยู่ที่มุมบนด้านซ้ายครับ เด็กผู้ชายถามว่า what's that อะไรเนี่ย what's that อะไรเนี่ย เด็กผู้หญิงก็บอกว่า it's a yo-yo it's a yo-yo น้องๆเคยเล่นโยโย่ใช่ไหมครับ โอเค นี่คือการตอบยาวๆ ถ้าตอบสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือ a yo-yo a yo-yo ต่อไป เด็กผู้ชายถามว่า what's that อะไรเนี่ย what's that อะไรอ่ะ อ่า ทีนี้คำข้างหน้าขึ้นต้นมาเป็น he น้องๆ he นี่คือ he ใช้กับต้องเวลาต้องเราเวลาเราต้องการพูดถึงผู้ใหญ่หรือว่าผู้ชายหรือว่าเด็กก็ได้ที่เป็นผู้ชายนะครับ อย่างเนี้ยเหมือนกับตัวการ์ตูนนี้เราเรารู้อยู่แล้ว ตัวการ์ตูนไหมตัวฮีโร่นะครับฮีโร่คนนี้เรารู้แล้วว่าเป็นอุลตร้าแมนเป็นอุลตร้าแมนเป็นชื่อของเขา ทีนี้เขามีเสมือนหนึ่งว่าเขามีชีวิตจริง ๆ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นคำคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนเรียกเขาเนี่ย เราก็ใช้คำว่า he h he He's Ultraman. He's Ultraman. โอเค เอาใหม่นะครับ What's that? อะไรนะโอเค ถามในระยะไกลๆ อาจจะเป็นว่าผู้ชายคนนี้อาจจะมองไม่ชัดหรือว่ามองไม่เห็นก็ได้ ผู้หญิงก็บอกว่า He's Ultraman. He's Ultraman. He's ก็นี้ในที่นี้เรารู้อยู่แล้วว่า เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ หมายถึงอุลตร้าแมนเนี่ยเป็นผู้ชาย He's Ultraman แต่คนไทยก็คืออุลตร้าแมน อุลตร้าอุลตร้าหรืออัลตร้าบางบางครั้งบางคนก็เรียกว่าอัลตร้าแมนบางคนก็อุลตร้าแมนอันนี้แล้วแต่นะครับ ต่อไปนี้น้องๆรู้ดีเลยเป็นประเภทตัวการ์ตูนนะครับ ตัวการ์ตูนประเภทแมว แต่เขามีชื่อไงครับ เขามีชื่อ ผู้ชายถามว่า what's that? อะไรเนี่ย ผู้หญิงก็บอกว่า it's Doraemon. It's Doraemon. ตัวโดเรมอนไงโดเรมอนเนี่ยเขาคำว่าโดเรมอนครับเป็นชื่อของการ์ตูนตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เออเพราะฉะนั้นเราจะมาใส่เออตัวเนี้ยไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าใส่ตัว A นำหน้าโดราเอมอนไม่ได้ เพราะโดราเอมอนเนี่ยไม่สามารถนับได้ เขาเป็นตัวของเขาเอง ต่อไปครับ โอเค ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เห็นภาพแล้วว่าตัวการ์ตูนนี้เป็นผู้หญิง แต่เขาไม่รู้จักว่าว่าเขาชื่ออะไร เด็กผู้ชายก็ถามว่า who's she? Who's she? มีประโยคนี้มีสองคำนะครับ คือคำว่า who's กับคำว่า she ผู้ชายถามว่า who's she? ใครเนี่ย เขาผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ย ผู้หญิงก็ตอบว่า she's Elsa. She's Elsa. She's ตัวนี้นะครับ S H E ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งคำเหมือนกัน แล้วก็บวกกับชื่อ Elsa ก็คือเป็นตัวการ์ตูน Elsa She's Elsa. โอเคครับ ต่อไปเรามาทบทวนเฉพาะคำที่อยู่ในแถบสีเหลืองนะครับ โอเค A doll, a house, a balloon, angry bird, a carrot, a coconut, a car, a mango, a yo-yo, Ultraman, Doraemon, Elsa. โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ